นี่คือขั้นตอนการทำงานของร้านมีมีซักอบรีดนะคะ อันนี้เราจะฉีดสเปรย์อเนกประสงค์นะคะ ก่อนนำไปซักนะคะ ลูกค้าตรงไหนเลอะเราฉีดได้หมดเลยนะคะ ฉีดปกเสื้อ ฉีดขอบแขน ฉีดตรงที่เลอะ ฉีดทิ้งไว้ได้เลยนะคะ ลูกค้า แล้วหลังจากนั้นเราไปซักตามปกติได้เลยนะคะ ฉีดทิ้งไว้อย่างนี้เลย สเปรย์อเนกประสงค์นะคะ ใช้ขจัดคราบไคลไขมันคราบสกปรก ที่เราเห็นเลอะๆค่ะ ฉีดทิ้งไว้ก่อนแล้วเราก็นำไปซักได้เลย ขอดูขวดหน่อยค่ะ นี่นะคะ ใช้ฉีดก่อนนำไปซักทุกครั้งนะคะ ลูกค้า คราบรักแร้ก็ฉีดได้นะคะ นี่คือวิธีการสาธิตน้ำยา อเนกประสงค์ของร้านมีมีซักอบรีดนะคะ ถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่ไม่พลาดผลงานที่ดีๆและผลิตภัณฑ์ที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีดขอบคุณค่ะ
ค่ะ